ที่เราได้ทำไปนะครับ
สวัสดีค่ะช่องแม่ดาวกกอกนะคะ
จะมีพี่น้องหลายท่านที่เอาตามความถนัดบางท่านก็ถนัดแบบนั้นถนัดแบบนี้
ค่ะ
เนาะพี่ฮันนี่เนาะ
ค่ะ ค่ะ
เฮาถนัดแบบใดเฮาพอช่วยเหลือ เฮาพอช่วยแบ่งเบาหรือว่าเป็น เอ่อกำลังนะครับในการเสริม
ค่ะ ค่ะ
เฮาก็ทำไปเลยนะครับเฮาบ่ต้องคิดอย่างไรครับถ้าเฮาคิดหลายเฮาก็สิบ่ได้เฮ็ดนะ นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอ่อ เป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันการช่วยเหลือ ซึ่งกันและกันเป็นความมี น้ำอกน้ำใจที่เฮามีต่อกันเนาะนะครับสำคัญที่สุดก็คือเฮากับ พี่น้องเฮากับ ในฐานะที่เฮาเป็นยูทูบเบอร์ เฮาก็ได้อยู่ตรงบริเวณนี้ นะครับ ตรงบริเวณพื้นที่ตรงนี้ พี่น้องอีกที่อยู่ ในบ้านเมืองเฮากับหลายท่าน อาจจะอยู่แดนไกลอาจจะอยู่ต่างประเทศ เพิ่นจะมีโอกาสมาแต่ก็ด้วยหลายสิ่งหลายอย่าง
ค่ะ
ก็มาบ่ได้อะนะ
ป้าดาเดินเข้าไป
ก็คือว่า
นะครับก็คงเป็นลักษณะนี้
เดินเข้าไปข้างไทยบ้านนอกมา
เฮาก็ที่อยู่ใน
มา
เห็นไหม
นี้ เฮาก็เป็นตัวแทน
ไม่ขอบคุณค่ะ
เอ่อ FC ที่เพิ่น
ครับผม
อ้าวให้ป้าดาอวยพรด้วยป้าดาป้าดาป้าดา
อยู่ทางไกลที่เพิ่นมาบ่ได้
อวยพร
เฮาก็เฮ็ด
ไปยืนข้าง
ด้วยบ่
เฮ็ดแบบเหมือนว่า
ไทยบ้านนอกอวยพรให้ลุงหน่อย
ครับผม
อ่าเฮ็ดแทนเพิ่นเพิ่นอยาก
วันเกิดลุงอ่ะ
ครับผม
ให้เฮ็ดแนวนี้แนวนี้กับคุณลุง
สวัสดีค่ะ
อ่าอยู่ก่อนให้อวยพรก่อน
แต่เพิ่นบ่สามารถที่สิมาเฮ็ดได้ แต่เฮาอยู่
เบรก
เดี๋ยว
ใกล้เฮาสามารถที่จะทำได้นะ
เบรกคอยสิให้ให้เพื่อนอวยพรเนี่ยป้าดา
เอา
สวัสดีค่ะนี่ก็แม่ดาอีกคนหนึ่งนะคะ
อวยพรให้ลุงวันเกิดลุง
ที่ อยู่กับลุงนะคะ วันนี้วันเกิดของลุงนะคะ แม่ดาก็ขออวยพรให้ลุง พลจงมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่กกอกเจริญนี้ก็เพราะลุงนะคะแม่ดาก็อยากให้ลุง มีความสุขมีความเจริญ แล้วก็นำพาชุมชนกกอกกกตูมหรือว่าหลาย ๆ ท่านนะคะ นำความเจริญไปพร้อม ๆ กันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณหลายๆคือกันนะครับผม
ที่ไห้อีกแล้วที่ไห้อีกแล้วมาออกมาป้าดา คือตอนนี้เนี่ยเงินไอ้สิ่งดีๆมันลอยมาจากฟากฟ้าแล้ว เดินออกมานิดนึง
ครับผม
มันลอยมาแล้ว แต่ยังไม่ถึงแต่เขา
ครับผม
เขารับรองว่ามาถึง
ครับผม
ผมก็เอาของผมออกก่อนเพราะว่าไม่อยาก
ครับทางพี่ดากล้องผมนิดนึง
ไม่อยากให้นี่ป้าดามาอยู่ตรงนี้ อ่า ไม่อยากให้ รอคอย แต่มันมาแล้วล่ะ มันมันเยอะนะ
ครับผม
เยอะนะเป็น FC จาก อ่านเลยไหมอ่านชื่อไหม
เอาที่ท่านสะดวกเลย
อ่านชื่อไหม อ่านชื่อไหม เดี๋ยวเด้อ แปลว่าแปลว่าผมผมให้เลยนะผมกำลังให้นะนี่นะ ผมขอจบคลิปก่อนเพราะว่าผมจะไม่เอาเอาตัวนี้ให้ช่องอื่นเขาเอาโอเคนะครับ นะครับ
ขอบคุณครับ
มอบนะครับ มอบนะครับ จะอ่านชื่อให้ดูว่าชื่ออะไรเนาะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ มาแล้วมาแล้วใจเย็นใจเย็น อ่ะ อ่าน อย่าให้เลย อ่าอย่าให้เลย
ครับ
อ่ามาจาก อ่ะ อ่ะ พี่อ่าน
พี่แพทอเมริกาครับ
พี่แพทอเมริกา
ครับ
พี่แพทอเมริกา
พี่แพทอเมริกา
รู้จักเพื่อนอยู่บ่ล่ะ
พี่แพทอเมริกา
ฮะ
ผมยังบอกจักเพิ่นนะครับยังไม่ทราบเลยครับ
นะคะ
พี่แพทอเมริกา พี่แพทอเมริกา มอบมาแล้วตอนนี้รถขนส่งกำลังมา พร้อมทั้งของลุงของป้าด้วยแต่ว่าผมจะมอบก่อนเป็นเงินจำนวน สองพัน
ครับผม
สองร้อยบาท หนึ่ง
ครับผม
ได้นี่มานับ
เอานับนับครับ
นี่นับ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 
ได้ได้
นับนับหันหน้าเข้ากล้อง
อันไม่จะนับไม่จะนับถือใช่บ้างเหรอ
เออนับนับนับ
อันหนึ่ง
มานับ
เอาน้องก็ถือ
เออถือ
สอง
สอง
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบเอ้ามันก็เกินค่ะนี่
ยี่สิบสองมันจะเกิน
อ้าว
อ่า
เจ็ด ยี่สิบสองอ้าวเห็นพร้อมกันเด้อบันนี้มอบแล้วเด้อ
มอบเลยเด้อมอบเลยเด้อมอบเลยเด้อจับเด้อมอบเลยเด้อที่ใหญ่ๆแน่โอ
อ่ามอบแล้วเด้อจับเด้อ
นี่นะคะมอบเงินรางวัลให้
้ยคุณน่ะ โอ้ ย
ไทยบ้านนอกนะคะ
พี่แพทอเมริกาครับมอบให้ครับอ้าวอ้าวคนเล่งเห็นว่า
พี่แพท พี่แพทอเมริกานะคะ
ลุงพันธุ์เนี่ย ทำความดีก็คือเก็บขยะอยู่แถวนี้นะเพื่อนก็เลยช่วยนะครับช่วยนะช่วยในความดีครั้งนี้เนาะอ้าวอวยพรให้เพื่อนหน่อยขอขอบพระคุณทางครับ
ค่ะ ดีใจกับ พี่ไทยบ้านนอกด้วยนะคะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ที่นี่
คุณแพท
แล้วก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ทาง คุณแพทเนาะ
อเมริกา
คุณแพทเนาะ
ครับ
นะครับอยู่ที่อเมริกานะครับผมที่เพิ่นได้ ได้ลงเมตตาให้กับไทยบ้านนอกนะครับผม อันนี้คือ สองพันกับสองร้อย บาทนะครับ ซึ่งผ่านมาทางคุณลุงจิมมี่เรื่องจริงนะครับ ซึ่งผมกับขอคาดคิดว่าเพิ่นจะมามอบให้ในส่วนนี้นะครับ ทีนี้ในส่วนเงินส่วนนี้นะครับผม ผมก็นะครับ จะขอทำบุญต่อในความใจของผม
ไม่
ผมจะนำไปซื้อนะครับ ดอกไม้นะครับ ที่มาปลูกบริเวณด้านลานขององค์พระปู่
เดี๋ยวเติมเติมน้ำมันน้ำเด้อ
ข้างในนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเป็นค่าน้ำมัน
เติมน้ำมันน้ำเด้อ เออโอเค
นะครับ เพื่อที่จะเอามาประดับบริเวณด้านในก็อาจจะมีปลูกหญ้าด้วยนะครับจะมีปลูกหญ้าบริเวณด้านหน้า
โอเค โอเค
แล้วก็อาจจะถมดินขึ้นมานิดหน่อย แล้วก็จะถามนำเรียนถามทางคุณลุงว่าเพิ่นจะให้เฮ็ดแบบไหน
โอเค
นะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือขอบคุณในความเมตตาของท่านนี้มีต่อผม นะครับ แล้วผมก็จะ นำเงินของท่านที่มอบให้มากับผมนี้ ไปนำไปทำประโยชน์ให้สูงที่สุดนะครับ ในความรู้สึกของผมในณโอกาสนี้นะครับผม
ครับ
ก็คือว่าผมอยาก
ครับ
นะครับนำ ดอกไม้สวยๆงามๆที่เวลาเราไหว้พระสวดมนต์นะนะ
ครับโอเคครับ
ซึ่งเป็นลานของพระพรหมเนาะ
ครับครับคร
ต่อไปนะครับผมอันนี้ก็ขอันำเรียนไว้ตรงนี้ด้วยนะครับ
บ คร
ขอบพระคุณนะครับ
ค่ะก็ต้องขอบคุณ
ก็อย่างที่ทางคุณลุงบอกว่าส่วนหนึ่งก็ไปเป็นค่าน้ำมัน
ท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะแล้วก็
โอเค
ค่าใช้จ่ายแต่ว่าผมจะนำ
ดีใจกับไทยบ้านนอกด้วยค่ะ
เงินก้อนนี้นะท่านเด้อ
ครับ
นะครับ ไปทำตามตรงนั้นได้
ครับ
ให้เรียบร้อย
แล้วแต่ท่านครับ
ครับขอบพระคุณนะครับผม
ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
สาธุสาธุนะคะอนุโมทนาบุญด้วย
จวดจวดจวด
คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
เรียบร้อย เอาไปลงก่อนนะ เอาแต่ตัวตัวท่อนแรกละท่อนสองไม่ต้อง
นี่นะคะก็
เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้วนะคะ
ล็อกได้เลย
ต้องขอบคุณ
โอนน้ำมันก็ได้
ลุงจิมมี่ด้วย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวลงคลิปกัน
ที่เป็นสะพานบุญให้หลายๆท่านนะคะ
ผมจะไปแล้วเดี๋ยวผมจะไปเต่างอยแล้วไปถ่ายบัตรให้เดี๋ยวบัตรมาคืน
ลุงจิมมี่ ขอบพระคุณมากนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้หลาย ๆ ท่าน
จ้าเดี๋ยวมันก็จะมีดีๆมาเรื่อยๆยาหนิงวันนี้มีลำไหม
นี่นะคะ ลุงจิมมี่ก็เป็นผู้ใหญ่ใจดีเป็นสะพานบุญให้ด้วยนะคะ
ยาหนิงมีวันนี้มีลำไหม เรามีลำใช่ไหม โอ้ยตอบแล้วผมเนี่ย อ้าว ไม่หยังวะ นึกว่าผมมีลำจอง อ้าว
ดอกไม้สวยงามมากเลยนะคะเนี่ย
เอาเอา เอาเอาลูกลูกหัวคิดหัวความอยู่
ครับ
โอ้พันเจ็ด
ครับ
อ้าวแล้วที่ไทยบ้านนอก power bank ใหม่ใหญ่ ๆ นั้นไปไหนแล้วล่ะคะ
ผมเอาไว้ในรถพี่เพราะว่ามันหิ้วบ่ไหว
อ๋อ
ครับผม
มันแบกหนักเกินไปเนาะ
ครับผม
วันนี้หนาวบอกคะทำไมถึง
ก็ใส่ชุดไปประมาณนี้
ทำไมถึงทั้งทั้งผ้าพันคอทั้งหมวก
มัน มันอยู่ในชุดชุดนี้เลยนะ
อ๋อ ชุดเป็นชุดของมันเลย
เอ่อชุดเอ่อชุดของเขา ก็เลยใส่ไปประมาณนี้
ไปหาซื้อได้ที่ไหนคะนี่
อันนี้ก็คืออยู่ตลาดนัด
อยู่ตลาดนัดบอกคะตัวละเท่าไหร่เนาะ
ครับ ตัวละแปดสิบบาท
โอ
ก็เลยเอามาใส่
้ แม่ดาเห็นแล้วสวย
ให้พี่น้องเห็นมีรอยยิ้มนะ
หน้าใส่แล้วน่าจะเย็นนะคะเหมาะสำหรับหน้าร้อนนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะ สำหรับคลิป
อันนี้เป็นของทางของพี่นัทนะครับ
อ๋อของพี่นัทเนาะ
แล้วก็ ทางพี่น้อง FC เพื่อนนะครับผมที่มีชื่ออยู่ในป้ายนะครับ
อ๋อ สวยงามมากค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ